สวัสดีครับ FC Sak banrai ทุกๆ ท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม ใกล้จะปีใหม่แล้ว ท้องฟ้าวันนี้มีฝน เช้าก็ฝนพรำมาหน่อยหนึ่ง ก็มาชมรถไฟเล่นๆ เช้าๆ ที่สถานีควนเนียง ฝ่าสายฝนมา มีท้องฟ้ามีแต่ฝนวันนี้ รถขบวนแรกที่จะเข้าสถานีควนเนียงก็คือรถท้องถิ่น เข้ารางหลีก ขบวน 446 ชุมทางหาดใหญ่ถึงชุมพร เป็นรถท้องถิ่นขบวนแรก ที่ผ่านและจอดรับผู้โดยสารที่สถานีควนเนียง เดี๋ยวจะหลีกกับ น่าจะเป็นขบวน 463 พัทลุง สุไหงโกลก เป็นรถท้องถิ่นเช่นกัน มาแล้ว 446 กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาอย่างช้าๆ ในรางที่ 2 ขบวนนี้จะเสียเวลาช่วงนี้นะครับ ก็จะหลีกขบวนรถด่วนบ้าง รถสินค้าบ้าง รถอะไรหลายขบวน ออกจากหาดใหญ่ก็เวลา 6 โมง 5 นาที ขณะนี้เกือบจะ 7 โมงครึ่งแล้ว รถ 464 เคลื่อนขบวนเข้าสถานีควนเนียง เอาไก่เถื่อน มาแล้วครับ 446 นำทำขบวนโดยอัลสตอม 4206 ฝั่งนี้ลงใต้ไปสุไหงโกลก ฝั่งนี้ขึ้นเหนือไป กทม. ผู้โดยสารขึ้นลงก็พอสมควร รอหลีกขบวน 463 พัทลุงสุไหงโกลก มาแล้วครับขบวน 463 ทำขบวนโดย หัวรถจากอัลสตอมครับ หมายเลขอะไรเดี๋ยวดูใกล้ๆ เป็นขบวนที่ซิ่งถึงใจเลยครับ 4229
โปรดทราบที่นี่สถานีควนเนียง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ได้เวลาออกครับ มุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ ถึงสุไหงโกลกก็ประมาณบ่ายโมง ก็เสียเวลา ปกติเวลาประมาณเที่ยงครึ่งถึงสุไหงโกลก แล้วก็ทำขบวนเป็น 464 กลับพัทลุง วิ่งไปกลับภายในวันเดียว ทำความเร็วได้ดีครับรถขบวนนี้ ได้เวลารถ 446 หาดใหญ่ชุม เคลื่อนขบวนออกสถานีควนเนียงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ช่องเล็กๆครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ